มีคลิปเป็นของตัวเองแล้วลูก
ดูคลิปมาเหรอคะ บิวตัวเองมาก่อน <laughs>
เดี๋ยวนี้มีเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปดูใคร
เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
มันตื่นเต้นใช่ไหมจ๊ะ ปวดตุ๊บๆไหมคะเนี่ย บวมเป่งเลย
เป็นหนอง
ปวด
ปวดตุ๊บๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ทนเนาะเก่งมาก
อืม อันนี้คือจำได้ว่าเพื่อนมา ก็เลยมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนแนะนำมาเหรอลูก
เคยพามา
อ๋อ หนูเคยพามา
ก็เลยอยากมาเอง อยากรู้ความรู้สึกใช่ไหมคะว่า feeling นี้มันเป็นยังไงนะ
ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่
<laughs>
เห็นเพื่อนเป็นแล้วอยากเป็น
รอบก่อนมาทำผม
อ๋
รอบนี้มาทำเล็บ
อืม
อ
รอบหน้าได้ไปร้านใหม่ เมื่อกี้ก็เกือบไปร้านใหม่ แต่ว่าอบตเชียงพินไม่ใช่นะคะ
ตาม GPS
นิดนึงนะคะ ออกจากสกลกี่โมงจ๊ะ
ประมาณ8:30
อืมโอ้ไวอยู่เนาะ
เอาอยู่สว่างเองเนาะ
อ๋อ อันนี้เอาอะไรตัดคะ กรรไกรแบบปากยาวอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอากรรไกรแบบนี้ใช่ไหมคะ
กรรไกรธรรมดา
ค่ะ กรรไกรเซเว่น
กรรไกรเซเว่น นิดนึงนะคะ เจ็บถึงนี้ไหมคะ
ถึงไหมลูก
ตรงนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บค่ะ
กอดหมอนไว้ไหมจ๊ะ กอดได้นะ หมอนข้างๆก็ได้ค่ะ พอใบเดียวพอไหม <laughs> อยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ทานข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
ค่อยมาทานที่นี่ใช่ไหมคะ หายไหมคะ
ค่ะ
หายแล้ว
หรือเปล่าเจ็บเจ็บ
เจ็บแผลหรือว่า
ยังเคืองอยู่ไหมคะ
เจ็บเหมือนเมื่อกี้นี้
เจ็บเจ็บปวด
ปวด ปวดเหมือนยังมีเล็บอยู่ไหมลูก
หรือหนูเจ็บแผล
เออ
<laughs> คือตอนนี้สับสนไปหมด นี่ค่ะ ให้ดู
อืม
จับได้แล้ว เมื่อสักครู่อะจับไม่ได้
อ่า
เอาเท้าหนีตลอด ตอนแรกที่เราขัดเท้า
ก็แสดงว่า หนูเจ็บแผล
ชื่อ หายไหมคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีเลือดนะคะ แหมตื่นเต้นตั้งนาน ช่างหยอก <laughs> ยังไม่ทันได้กอดหมอนเลย มองหน้า เสร็จแล้วเหรออะไรอย่างงี้
เออ โอ้เนาะ
โอเคค่ะ